ไปใส่เฮ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราเข้ามาที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะคะ เนื่องจากว่า วันที่สิบสองวันแม่ที่ผ่านมาเราไม่ได้อยู่นะคะ เรากลับบ้านแล้วก็วันที่สิบสามเราก็ไปทำตาอยู่ที่กรุงเทพเราก็เลยไม่มีโอกาสได้เข้ามาหาแม่ วันนี้เราก็เลยถือโอกาสเอาของฝากจากสกลนครค่ะ
อืม
สินผาข้ามมาฝากอีเมรัตกับแม่แตน
หลังจากที่ไปเลาะเบิ่งดอกเงิน
เอ้าแม่ยายยายสวัสดีจ้า
ยายสวัสดีครับ
เฮ็ดหยังอ่ะ
จ้า
เฮ็ดหยัง
สารวิ่ง
ชิวๆอยู่เลย
<laughs>
สารชาววิงตี
สารวิ่ง
แม่แตนที่ใส่อ่ะ
ไม่แต่ใส่
โอ้เป็นคือฝนสิตกนี่ล่ะ
มันมืดเธอใส่แผ่นนะ
บ่แม่ แม่อยู่บ่ฮึ
ได้ยินแต่เสียง
เอ้ยขออนุญาตสวัสดีค่ะ
ดีครับ
ห้ามตกใจ ห้ามตกใจตังมาแล้วมาหอดบ้านพักแล้ว เนื่องจากว่าวันที่สิบสองนะคะ เราไม่ได้มาหาแม่ว่าเราอยู่ที่นครพนมแล้วก็สิบสามเราก็ไปทำตานะคะ คลิปนี้ก็จะตาบวมๆหน่อยนะคะ แม่ก็ตกใจ แม่ก็ตกใจ
ตกใจแล้วเนาะ
เอ้า
ตาแหลกปื้อมานี่แม่
ปฏิตกใจไปสิว่าเอ้ามึงไห้หยังมาสิว่าแล้วเนาะ
ตาแหลมปื้อๆอยู่
นะคะเมื่อนี้ก็ได้กีฬาได้อันพื้นไดโน่บัดนี้
อืม
มีของแม่แม่รัฐกับแม่แตน มันมีผืนใหญ่กับผืนน้อยหนูได้เป็นเสือผ้าข้ามมาฝากอีแม่ย้อนหลัง แม่นบ่น้อเดี๋ยวเด้อ
บ่พื้นเวลาถึงมันใหญ่ไปสิ
ต้องเบิ่งใส่ เออน่าสิ
อุ้ยมาคือแท้
อันนี้ของแม่รัฐอันนั้นของแม่แตนถูกแล้วให้แม่หนึ่งหนึ่งในโอกาสวันแม่ให้แม่
มึงก่อน จ้า
สุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงค่ะอยู่ดีไม่แห้งนั่นล่ะ
เอออีหลาก็อยู่ดีแม่งให้ร่ำรวยเงินทอง
<laughs> เออ ขออนุญาตปิดเสียงช่วงนี้ไว้นะคะ เนื่องจากว่ามีเสียงเพลงลิขสิทธิ์ค่ะ แนนก็ได้เสื้อมาให้แม่ผืนหนึ่ง เดี๋ยวอีแม่เลาสิลองใส่เบิ่งว่าเลาสิใส่ได้บ่ คิดว่าอีแม่สิใส่ได้นะคะ เพราะว่า อ่า จากที่กะไว้ว่าอีแม่น่ะสิใส่ได้พอดี แต่ว่าพี่น้องมาเบิ่งบัดนี้ มาเบิ่ง เกิดอิหยังขึ้น แม่อ้วนขึ้นเด้นี่ <laughs> เอ้า ซอยแม่ก่อน เบิ่งแม่ แม่ โอ้ ติด ติดพี่น้องติด <laughs> โอ้ย ขึ้นเป็นแน่นๆมองแอวเนาะบัดนี้เนาะ ฮะ แบบใด บ่แม่นอีแม่กินข้าวแซ่บติช่วงปิดวง นั่น ติดแล้ว แหน่ ติว่าเสือเขินเด้บัดนี้ มันบ่ได้เขินดอกพี่น้อง มันบ่ได้เขินเสื้อนั่นน่ะ แต่ว่ามันติดหม้องพุงหรือเปล่า <laughs> เบิ่งเอาโลดเด้อบัดนี้เด้อ วัน ยิ้ม ยิ้ม พอใจหลาย เสื้อก็สิซื้อสีประมาณนี้แหละค่ะมาให้แม่ เพราะว่าส่วนตัวแล้วแนนมัก แล้วก็ตอนไปเชียงคานก็ซื้อสีนี้ล่ะมาฝากอีแม่ แม่ใส่ได้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวคันช่วงออกงานเดี๋ยวเอวแม่ก็ลดลงนะคะ เดี๋ยวเอวแม่ก็น้อยลง ต้องให้แม่กินออร่าดีเด้นี่ <laughs> ใส่เดี๋ยวพอดี
สองร้อย
<laughs> เห็นคิวงานแล้วพี่น้อง
มันสั่นโพดแม่ว่ามันยาวกว่านี้จังหน่อยมันสั้นเสียกว่านั้นพอดี
มันสิเป็นมันสิเป็นทรงอันพอดีกับหัวสินเด้
มันเป็น
อันนี้ อันคนขายว่า
อืม
เป็นทรงพอดีกับหัวสินก็เลยว่า เพิ่นถามว่าแม่อกเท่าไหร่ก็เลยว่าทางอกนี่บ่ห่วงห่วงทางพุงก็ว่าสิละ <laughs> เพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบเป็นคือจังเป็นตีนสินนะแม่นะก็เลยบ่รู้ก็เลยกาใส่อันแม่ใหญ่หนึงเพิ่นก็มาเบิ่งคือกันว่าน่าสิประมาณนี้ล่ะค่ะเพิ่นก็ว่าไซส์ไซส์นี้น่าจะใส่ได้ว่าซั่นก็เอามาเลยนี่ล่ะ
อืม หน้าอกมันสี่สิบห้าสี่สิบหก
อืมใส่ได้
เอาแก้คือบัดนี้
ได้อยู่ดอก
แก้ นี่แล้วนุ่งยากแก้ยากกว่า
เอาไปใส่ ไปเบิ่งเอาเอาไปใส่บัดยามใดแม่จอย
อืม
แก่ยากกว่านุ่งติ
ใส่แต่พอดี แม่นบ่เนาะบัดนี้เฮ็ดบาปแม่ข่อยเด้อ
เอาเอาเอา
นี่นะฮึบเหยียดแขนขึ้นฮึบ
เอิด
เออ
ระวังจกตากันเด้อ
ว่าตาเหลวเนาะ
เอา
คือหน่อยอยู่
นั่นล่ะเอาใส่ถุงไว้
ใส่ถุงไว้
ตักก่อน
งามงามแม่งาม
แม่มันเป็นของมีวิทยา
นี่ล่ะ แต่ก็มักซื้อแต่สีจังสีมาให้แม่อีหลีเด้พื้นนั่นก็สีสีนี่ล่ะอือ
แม่ก็มักใส่แบบนี้แหละแต่ว่า
แน่นอนว่ามันสบาย
สีนี่แหละมัน
ผ้ามันนิ่มมันเป็นมันเป็นผ้าฝ้ายย้อมคราม
แม่น
แม่นเออ
ผ่าท่อเอาพอนี่
เอาแล้วมันกูฝันว่ากูได้คนซื้อผ้าไม่
ฮะ ฮอดฝันพุ่นติ
อีหลีน่ะ
ป๊าดมาฝันคิวแท้
ฝันคิวแท้
ฝันอยู่ฝันกินแท้
ไปฝันเอา
เอาเดี๋ยวลูกไปหาอีแม่รัดก่อน
เออไป
ให้แม่สุขภาพแข็งแรงเด้ออย่าจมหลาย
ออกมาไปแล้วไปซื้อกะทิมาแล้วล่ะ
เขาว่าอยู่พุ่นอยู่ครัว
เอออยู่ขั้ว
ไป
อยู่ขั้วไม่พร้อม
จ้าไปพี่น้องเราไปเฮ็ดคลิปชมครัวใหม่
ไปใส่ต่อ
เราจะไปหาแม่รัดต่อนะคะเพราะว่าแม่แตนอยู่บ้านหลังหลังหนึ่งแม่รัดน่าจะอยู่ครัว
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาน้องให้
ครัวใหม่อุ้ย มาทานแต่ว่าย่างไป
ยังยังตอนนี้น้องๆกำลังสอบ
อยู่บุ คือว่าไปซื้อกะทิ
ฮะ
มาไปบุ
มาไปล่ะป้า
มาหรือยัง
มาหรือยังเนาะ
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เห็นเงามุบใหม่มุบใหม่อยู่
มุกใหม่ มุกใหม่มุกใหม่อยู่ในหัน
เห็นละเห็นละเห็นละแดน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 แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใส่แว่นตาดำบัดนี้
เอาย่านเด็กหน่อยถามหลาย มันยังบวมอยู่
บ้านลูกสาวข่อย
สี่วันเอง สวัสดีค่ะว่างก่อน
สวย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 
แม่ทำอะไรกิน
วันนี้แม่จะทำแกงแดง แกงพะแนง
โอ้
แกงฟัก
โอ้โอ้ว่างบ่ได้เด้นี่ป้าบ่ได้เด้นี่ป้าบ่ได้เอาเอาเอามันสิไหม้หม้อคันได้ล้วนกะทิแล้วนะ เฮ็ดไปพร้อมเอาไปนั่งกันเลยตัว
โอ้สะออนสะออนครัวใหม่เพิ่น
อืมปาดกว้างขวาง
เอาบ่ทันได้เห็นติ
บ่ทันมาจักเทื่ออยู่
อืม
อาจังว่าตั้งแต่ลูกว่าลูกเมื่อบ้านมื้อนั้นน่ะแล้วแล้วสิบสองสิบสามลูกก็ไปเฮ็ดตาเลยเนาะแล้วก็กลับมาก็เลยว่าถามมันเซาบวมจักหน่อยก่อนจังสิเข้ามาหาอีแม่เพราะว่าก็เลยได้ได้ของฝากจากสกลนครมามาไหว้วันแม่ย้อนหลัง ไปหาแม่แตนมาแล้วเมื่อกี้นี่ก็เลย้มาหาแม่รัดแม่แตนมาแม่รัดอยู่ครัวพิลาว่าซั่นนี่
โอ บ่ได้ออกจากครัวบ่ได้ไปไสอยู่นี่
อยู่ประจำหม้องนี้
อยู่นี่
เนาะบ่รู้ใส่ได้บ่เขาบอกว่าพื้นใหญ่ที่สุดในร้านแล้ว
ปาดมาสั่งว่าสิได้ใส่เสีย
อ่าให้อีแม่อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮงหลาเด้อ
สุขภาพแข็งแรงแล้วก็นี่ละฮักแพงได้อันว่า
ใส่บ่ได้ก็สิลดหุ่นใส่
ลองเบิ่งก่อน
อืม
แม่แตนติดตรงนี้เด้อ
อืม
เขาคือเฮ็ดมาหน่อยแท้ว่าซั่นเอาใส่เบิ่งดูอีหลาสิคนทา
บ่ท่าเด้อ
นี่ละหม้องสิติดก็สิติดหม้องเดียวกันนี่ล่ะอีแม่ว่า
แต่ว่าต้องเอาตาออก เอาตาออกจากนี่จักหน่อยเพราะว่า มันสิถือความร้อน
เขาบ่ให้เข้าครัวเดะล่ะ
อืมเขาบ่ให้เขาคั่วบ่เป็นหยังได้อยู่ดอกมันหลายมือดอกใส่ละหันใส่กล่องมึงนู่
ใส่ซ้อนกันเนาะพี่น้อง
บ่คนก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยล้วนกะทิแล้วกับพริกแกงมันสิไหม้หม้อ
อันใดอยู่มันคือเอวลอยแท้ล่ะ
มันเป็นมันเป็นเอวเสมอกันกับหัวสิ้นว่าซั่นว่า
เสื้อทรงนี้ มันเป็นเสื้อทรงนี้
เอาก็สิได้ซิ่งโอ้ยสวยค่ะ
สวัสดีครับบ่าวนนท์
สวัสดีค่ะ
เบิ่งเพิ่นได้
โอ้
โอ้
อันของมาไหว้วันแม่
ได้ครัวใหม่ เออ
จังว่า
เอาเอาใส่เฮ็ดครัวเลยสองพื้นเลยบัดนี้
อืม อืมใส่สองผืนเลย
เออคัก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 ให้แม่อยู่ดีมีแห้ง
จ้า
บ่มีหยังหลายดอก ลูกก็ได้ฮักแพงคือเก่านั่นล่ะ
ลูกสองคนก็ให้อยู่ดีมีแฮง
นี่ก็ซ้ำแม่ผู้หนึง แม่แตนกับแม่อีกผู้หนึงแม่รัดกับแม่ผู้หนึงบอกสอนกันมานี่แต่หลายปีจนปากเปียกปากแตกคัก
อัน
คักเติบ
ไม้ไผ่ขาดอยู่สองเส้นนั่งอันนี้วิลีบ่ได้เว้า
แท้ๆ
ปากแห้ง
เล่นขาดอยู่สองเส้น
เออ
เว้ายากกะตี
โอ้ยเว้าได้ได้บอกได้สอนคักว่าลูกยิ่งเจ้าของอีก ลูกเพิ่นบ่ได้บอกยาก
โอ้ลูกเพิ่นเว้าง่ายเนาะ
ลูกเพิ่นบอกง่ายเปรียบๆนี่โอ้ยนักนะนะให้อีแม่อยู่ดีมีแห้งแล้วก็รักษาสุขภาพนำอย่าหักโหม
อืม จ้า
เจ็บเป็นอะไรก็ให้เฝ้าบอกลูกบอกเต้าบอกคนบ่แม่นว่าทาจนว่ามันบ่ไหวจนว่าเจ้าของล้มเจ้าของยืนบ่อยู่จังซี่ก็บ่เอา
อีหลีล่ะ
แม่นเราต้องรักษาแต่เนิ่นยามเจ็บยามเป็นจังซี่เด้อแม่เด้อ
จ้า
ค่ะ